สวัสดีค่ะ กองบริหารข้อมูลตลาดแรงงานขอนำเสนอค่าแรงขั้นต่ำ ปี 2565 ของ 10 ประเทศในอาเซียน มาดูกันว่าแต่ละประเทศจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อันดับ 1 สิงคโปร์ 1,423 บาทต่อวัน อันดับ 2 ประเทศบรูไน 664 บาทต่อวัน อันดับ 3 ประเทศฟิลิปปินส์ 202 ถึง 345 บาทต่อวัน อันดับ 4 ประเทศอินโดนีเซีย 138 ถึง 444 บาทต่อวัน อันดับ 5 ประเทศไทย 313 ถึง 336 บาทต่อวัน อันดับ 6 ประเทศมาเลเซีย 291 ถึง 318 บาทต่อวัน อันดับ 7 ประเทศกัมพูชา 217 บาทต่อวัน อันดับ 8 ประเทศเวียดนาม 150 ถึง 205 บาทต่อวัน อันดับ 9 ประเทศลาว 105 บาทต่อวัน และอันดับ 10 ประเทศเมียนมา 90 บาทต่อวัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสปอตไลท์ ติดตามเราได้ที่